สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานโคราชโซล่าเซลล์นะครับผม วันนี้อยู่กับชุดแท้งน้ำหอสูงนะครับผมกับชุดโซล่าเซลล์นะครับ อ่าเป็นปั๊ม submerse ขนาดสองแรงนะครับผม ตัวนี้ใช้ทั้งหมดหกแผงนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราติดตั้งสี่แผงนะครับ ตอนนี้น้ำก็สี่แผงก็น้ำก็เต็มท่อแล้วนะครับ สี่ สี่แผง น้ำเต็มท่อครับ ตอนนี้โครงสร้าง ก็เป็นโครงสร้างเสานะครับ นี่ครับโครงสร้างเสา แป๊บน้ำกัลวาไนซ์นะครับผม ครับ น้ำกัลวาไนซ์นะครับตัวนี้เป็นโครงรับถังขนาด สามพันลิตรสองใบนะครับ ตัวนี้นะครับ โครงสร้างจะรับถังขนาดสามพันลิตรสองใบ เป็นแป๊บน้ำกัลวาไนซ์ทั้งหมดนะครับผม เป็นเหล็กอ่าแป๊บน้ำแบบมีเกลียวนะครับผม อันนี้เป็น preheat ร้อนเลยนะครับผมทนทนทานแน่นอนครับผม ตัวเซตนี้นะครับ เน้นที่คุณภาพเลยนะครับผมงานเราอ่าสร้างแท้งน้ำเนี่ยเนื่องจากแท้งน้ำเนี่ยอยู่กลางแดดกลางฝนนะครับ ต้องใช้เหล็กที่เกรดคุณภาพสูงกว่าเหล็กกัลวาไนซ์นะครับผม อันนี้อ่า preheat นะครับรีดร้อน นะครับ ชุบ อ่ากัลวาไนซ์อย่างดีเลยนะครับผม แล้วก็ตัวเสานี่เป็นเหล็กขนาด diameter สามนิ้วนะครับเซตนี้หนา สามจุดสอง มิลเลยนะครับตัวหนามากครับ เซตนี้ งานถักงานโครงสร้างอ่าหน้างานนะครับผม งานเชื่อมงานประสานเราเต็มร้อยนะครับผมงานเชื่อมเต็มร้อยนะครับ งานสวยงามนะครับผม งานข้อมุมข้อฉากอ่าใช้ช่างมืออาชีพนะครับผมตัวนี้ต้องช่างมืออาชีพนะครับถึงจะทำงานอ่าให้เข้ามุมเข้าฉากได้สวยงามนะครับ งานก็จะออกมาสวย นะครับ ทุกมุม แต่ผมให้ดูนะครับเข้ามุมเข้าฉากสวยเลยนะครับ ครับเนื้อสนิทนะครับ ไม่มีทุบเหล็กนะครับ ไม่มีทุบนะครับ นี่งานมืออาชีพเลยนะครับ บากเข้ามุมเข้าฉากสวยงามนะครับ งาน เน้นการใช้งานนะครับ ทนทาน นะครับ แป๊บน้ำกัลวาไนซ์นะครับ สวยงามแล้วก็ อายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับผม สิบยี่สิบ ปีไม่มีปัญหานะครับผม ตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับ โครงสร้างแข็งแรงไม่มีอ่อนล้านะครับ เนื่องจากเป็นเหล็กกลมนะครับ วันนี้ทีมงานก็จะทำ footing นะครับทำฐานรากนะครับฐานรากตัวนี้ก็พื้น ขนาดสามคูณสี่เมตรนะครับตัวนี้ นะครับ ก็จะมี footing มีเจาะรูเข็มนะครับผมมีลงรูเข็ม แข็งแรงแน่นอนครับผมได้ดูที่นี่เตรียมทำงาน นะครับ เตรียมลงนะครับเดี๋ยวเราตีปอกเทคานนะครับ วางแผ่นเพจนะครับ ก็จะมีเพจนะครับนี่วางแผ่นเพจเรียบร้อยนะครับ นะครับโครงสร้างแข็งแรงสวยงาม ครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมตอนนี้ก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ครับสี่แผงก่อนนะครับ ผมวาง test งานเนื่องจากเป็นของลูกค้าเก่านะครับ งานสี่แผงมันไม่เต็มกำลังปั๊มนะครับแล้วก็แนะนำลูกค้าไปให้ใช้หกแผงเต็มกำลังปั๊มไปนะครับ เราจะได้น้ำที่มันสมบูรณ์นะครับ ผมนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ผมแทงน้ำหอสูงงานดีๆงานคุณภาพนะครับ ผมงานดีแน่นอนครับผมงานละเอียดเต็มร้อยนะครับ ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับ ผมโคราชโซลาร์เซลล์ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สี่ แปด แปด หก สอง นะครับผมขอบคุณครับ